สวัสดีครับคนหลังเขา Channel ครับ วันนี้มาตำส้มตำส้มมะกอครับ ตำส้มมะกอ ครับ กอที่ซื้อเขามาครับ ซื้อเขา ซื้อแบบเป็นเส้นมาแล้วครับ มีเขือถือเขือเขือเทศ มะนาว พริกสดพริกแห้งกระเทียมครับ มาตามกันครับ ครับ เอาพริก ลงไปครับพริกสดพริกแห้งกระเทียม ร้อยครับ ปลาปลา ปลา เต็งหัวเส้นลายเส้นลายครับ นาวหลายเม็ด มะเขือเทศครับ ตำแบบเป็นบ้านครับ มันต้องมีอย่างไร มีเท่าที่ใส่ใส่เท่าที่มี อืม เส้นลงไปครับ เส้นลงไปน้ำปลานิดนึง ชิมครับชิม อืม ดีเลยครับ แบบบ้านๆแซ่บๆ ครับ เรากินกันครับพี่น้อง มาครับพี่น้องกินกันครับเสร็จแล้วครับ ผักกระบีหน่อไม้ต้มครับ ไม้ต้ม ผักกาด กาดครับ มีผักบุ้ง กาดผักบุ้งผักแว่นครับ ผักแว่นซื้อมาสามมื้อแล้วครับมันก็สีเหลืองเลยครับได้กินครับ ซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้สามมื้อแล้ว มาครับกินกันครับ สวัสดีครับมาครับมากินกันครับ แซ่บๆกัน ทำส้มอยากกินครับ เลยจัด ส้มแบบบานๆครับโอ้ข้าวฮ้อน ข้าวฮ้อนใหม่ๆครับ แว่นครับไม่ได้กินโดนนะครับเห็นก็เลยซื้อมา ซื้อมาแล้วไม่รู้กินกับอะไรอย่าง เดี๋ยวจะตู้เย็นไว้สามมื้อแล้วครับ กินกับกินกับเจียวกุ้งเข้ากันดีครับ อืม ครับ หมดแล้วเข้า น้ำ ซื้อมาสามมื้อเหลือง เสียดาย ซื้อมาแล้วครับต้องกินครับถ้าบ่กินก็คือซื้อมาทิ้งมาซื้อ เสียดาย ครับแซ่บๆกันครับ มื้อนี้นึงจะกินตำส้มครับ หรือบ่บ่เฮ็ดอย่างอื่น ตำส้มมะกอกอย่างเดียว ผักแว่นครับ <coughs> บ้านผมเอิ้นผักแว่น กินกับแจ่วกุ้งกินกับลาบเทาแซ่บครับ